สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy Math-th นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาเรียนแบบฝึกหัด อ่าเรามาอ่าเรามาทำแบบฝึกหัดที่ สองจุดเจ็ด นะครับ ในหนังสือแบบฝึกหัดของน้องนะครับ หน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบสาม นะครับ ก็ เป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาเศษส่วนนั่นเองครับ ก็โจทย์ปัญหาเศษส่วนนะครับ ก็เราก็ทำกันมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ ในส่วนของเนื้อหานะครับ ก็ในของแบบฝึกหัดของน้องก็ มันก็มี เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ดีเลยครับ เป็นการฝึกให้น้องทำแบบฝึกหัด เก่งๆนะครับทำไม่ได้ทุกข้อนะครับ ถ้าทำได้ในน้อง สอบ ได้สอบผ่านสอบได้เกรดสี่แน่นอนนะครับ แล้วเรื่องการสอบเข้ามหนึ่งเนี่ย สอบเข้าที่ไหนน้องสอบได้แน่นอนไม่ต้องห่วงเลย อ่ะเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ แม่มีน้ำปลาหนึ่งขวดนะครับ วันแรกใช้ไปหนึ่งส่วนหกขวด วันที่สองใช้ไปหนึ่งส่วนห้าขวด แม่เหลือน้ำปลาเท่าไหร่ วันแรกนะครับ นี่คือน้ำปลาหนึ่งขวดใช่ไหมครับ วันแรกใช้ไปหนึ่งส่วนหกนะครับ วันที่สองใช้ไปหนึ่ง หนึ่งส่วนห้านะครับ เขาถามว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็ทำไมครับ ก็จับลบกันนั่นเองนะครับ เอาอะไรครับหนึ่ง หนึ่งก็คือหนึ่งขวด หนึ่งขวดมันก็คือเต็มขวดนั่นเอง แล้วก็ลบด้วย ลบด้วยเท่าไหร่ครับหนึ่งส่วนหกนะครับ ลบด้วยเท่าไหร่ครับ แล้วก็ลบด้วยหนึ่งส่วนห้านั่นเองนะครับ ทีนี้เวลาจะลบเศษส่วนทำยังไงครับ ก็ต้องหาทำให้ส่วนมันเท่ากันก่อนถูกไหมครับ ทำให้ส่วนมันเท่ากันก่อนก็คือทำให้เป็นเท่าไหร่ครับ คอรนอหากรณของมันก็คือ เท่าไหร่ครับ ตัวนี้เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ ตัวนี้เกิดจากสองคูณสามนะครับ สองคูณสามแล้วก็ห้า สอง สาม ห้า มีซ้ำกันไหมครับ ไม่มี เพราะฉะนั้นจับคูณกันเลยครับ คอรนอของมันคือ เท่าไหร่ครับ สามสิบ นั่นเองนะครับ คอรนอของมันคือ สามสิบ อ่ะ เริ่มเลย หนึ่ง นะครับ พี่จะแปลงให้เป็นเท่าไหร่ครับ สามสิบ ส่วนด้วย สามสิบ นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้คูณอะไรครับ ตัวนี้คูณห้านะครับ ตัวนี้คูณเท่าไหร่ครับ คูณหกนั่นเองนะครับ อ่ะ เครื่องหมายอะไรครับ ลบนะครับ คูณห้าทั้งเศษและส่วนนะครับห้าคูณหนึ่งได้ห้า ห้าคูณหกได้เท่าไหร่ครับสามสิบ แล้วก็ลบอะไรอีกครับ ลบด้วยหก หกคูณหนึ่ง ลบด้วยหกคูณหนึ่งได้หก หกคูณห้าได้เท่าไหร่ครับ สามสิบนะครับ สรุปใหม่เป็นส่วนสามสิบเท่ากันก็เอาสามสิบ ลบห้าแล้วก็ลบด้วยหกครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับสามสิบลบห้าเหลือยี่สิบห้า ยี่สิบห้าลบหกเหลือเท่าไหร่ครับสิบเก้าส่วนสามสิบนะครับหน่วยเป็นขวดเป็นคำตอบนั่นเองครับ เห็นไหมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับบวกลบเศษส่วน ที่เป็นโจทย์ปัญหาครับ น้องต้องอ่านโจทย์แล้วก็ต้องทำความเข้าใจกับโจทย์ให้ดีๆนะครับแล้วก็ต้องดูว่ามันใช้เครื่องหมายอะไรบวกลบคูณหารนั่นเอง อ่ะข้อต่อไป สนามรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้างเก้าเศษสามส่วนห้าเมตรยาวสิบเอ็ดเศษหนึ่งส่วนสี่เมตรทวีต้องการปูหญ้าให้เต็มสนาม ถ้าผู้รับเหมาคิดค่าหญ้าและค่าปู หญ้าตารางเมตรละหนึ่งร้อยยี่สิบบาททวีต้องจ่ายเงินให้ผู้รับเหมากี่บาท ข้อนี้นะครับคิดยังไงครับสนามรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเราก็วาดรูปสนามรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรู้จักรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากไหมครับ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากคืออะไรครับสี่เหลี่ยมที่มีทุกมุม เป็นมุมอะไรครับ เป็นมุมเก้าสิบองศานะครับ เรื่องสี่เหลี่ยมเดี๋ยวอ่ามันจะมีเรียนเดี๋ยวน้องๆจะไปเรียนเรื่องอ่าไปเรียนแบบละเอียดละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ใน ของเทอมสองนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ก็มีสอนด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรอันนี้เราก็สอนคร่าวๆไปให้ก่อนนะครับกว้างกว้างคือด้านสั้นนะครับ กว้าง กว้างเท่ากับด้านสั้นนะครับ ด้านยาวชื่อมันก็บอกอยู่แล้วก็คือแสดงว่าด้านยาวนั่นเอง ด้านสั้นด้านไหนครับด้านสั้นด้านนี้นะครับด้านยาวคือด้านนี้นะครับอันนี้ด้านยาวอันนี้ด้านกว้างด้านกว้างเท่าไหร่ครับเก้าเศษสามส่วนห้านะครับ ด้านยาวเท่าไหร่ครับสิบเอ็ดเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ อ่าทีนี้เขาบอกว่าทวีต้องการปูหญ้าให้เต็มสนาม โดยคิดค่าหญ้าและค่าปูตารางเมตรละหนึ่งร้อยยี่สิบบาททวีต้องจ่ายผู้รับเหมาเท่าไหร่หมายความว่าไงครับหมายความว่าเขาจะเอาหญ้ามาลงตรงนี้นะครับ หน่วยเป็นอะไรครับ ตารางเมตร ละใช่ไหมครับคำว่าตารางเมตรหมายความว่าไงครับ ตารางเมตรแสดงว่าให้หาอะไรครับ หาพื้นที่ หาพื้นที่สี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ หาพื้นที่สี่เหลี่ยมแล้ว หลังจากได้พื้นที่แล้วก็เอา จำนวน ตารางเมตรเนี่ยครับไปคูณกับอะไรครับ ไปคูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนั่นเองนะครับ อ่ะหาพื้นที่สี่เหลี่ยมสูตรว่ายังไงครับ พี่เชื่อว่าน้องเคยเรียนมาแล้ว ตอนป .สี่ หรือป .ห้า นี้ หาพื้นที่สี่เหลี่ยมมุมฉากว่ายังไงครับ กว้าง คูณ ยาวนั่นเองนะครับ ใครลืมไปแล้วไม่เป็นไรพี่ทวนให้ แต่เดี๋ยวไปเรียนเดี๋ยวพี่ไปสอนละเอียดอีกทีหนึ่ง ในเทอมในในเทอมสองนะครับของป .หก เทอมสองเราสอนให้ละเอียดเลยครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะบอกคร่าวๆไปก่อนนะครับ ก็คือหาพื้นที่โดยการ ใช้กว้างคูณยาวนั่นเองนะครับ เสร็จแล้ว กว้างคูณยาวกว้างเท่าไหร่ครับ กว้าง เก้าเศษสามส่วนห้านะครับ เราจะเอามาทำไมกันครับ เราจะเอามาคูณกัน เพราะฉะนั้นมันเป็น มันเป็นอะไรครับ มันเป็นจำนวนคล้าอยู่ทำให้เป็นเศษเกินนะครับ เราจะได้คูณกันได้นะครับ ทำให้เป็นเศษเกินทำไมครับ เก้า ห้า สี่สิบห้า ตัวที่สามเป็น สี่สิบแปดส่วนห้านั่นเองนะครับ คูณด้วย สิบเอ็ด สี่ สี่สิบสี่ ตัวที่หนึ่งเป็น สี่สิบห้าส่วนด้วยสี่นั่นเองครับอ่ะทำยังไงต่อครับ ตัดทอนเลยครับ สี่ หนึ่ง สี่ สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด ห้า หนึ่ง ห้า ห้า เก้า สี่สิบห้าได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบสองข้างล่างส่วนเป็นหนึ่งแล้วส่วนเป็นหนึ่งเขียนไหมครับ ไม่เขียนนะครับไม่ต้องเขียนมานะ สิบสองคูณเก้าได้หนึ่งร้อยแปดนะครับ หน่วยเป็นตาราง เมตรนั่นเองนะครับตารางเมตรเพราะว่าตัวนี้หน่วยเป็นเมตรหน่วยเป็นเมตรตารางหน่วยที่เป็นออกมาก็คือเป็นตารางเมตรนะครับเสร็จแล้วอย่างที่บอกนะครับ มีหนึ่ง ในพื้นที่สี่เหลี่ยมนี้มีหนึ่งร้อยแปดตารางเมตรใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวขอสีแดง ตรงนี้ในนี้มีหนึ่งร้อยแปดตารางเมตรใช่ไหมครับเขาบอกตารางเมตรละเท่าไหร่ครับ ตารางเมตรละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็เอาหนึ่งร้อยแปดนะครับไปคูณด้วย เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ อันนี้ได้ศูนย์นะครับ หลักหน่วย หลักสิบนะครับ ใส่ศูนย์หนึ่งตัว แปดคูณสองเป็นสิบหกนะครับสอง หนึ่ง สอง แล้วก็หลักร้อยใส่ศูนย์สองตัวนะครับ แล้วก็แปด ศูนย์ หนึ่งจับบวกกันเลยครับได้เท่าไหร่ครับ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ หกบวกศูนย์ได้หก แปดบวกหนึ่งได้เก้า สองบวกศูนย์ได้สอง หนึ่งบวก ศูนย์บวกศูนย์ได้หนึ่งเพราะฉะนั้นได้ คำตอบคือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบ หน่วยเป็น บาทครับ เป็นคำตอบนั่นเองครับ ถ้าใครยังจำไม่ได้นะครับ ก็น้องไปทวนไปไปหา ไปหาอ่านของ ไปหาอ่านของป .ห้า ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครมาดูที่หลัง ถ้าพี่ทำคลิป ถ้าพี่ทำคลิปไว้แล้วนะครับ ก็ไปดูคลิปของพี่ได้นะ คือพี่ไม่รู้ว่าตอนที่น้องมาดูอ่ะ พี่จะทำคลิปเสร็จหรือยัง ถ้าน้อง ถ้าน้องมาดูตอนที่พี่ยังทำคลิปไม่เสร็จน้องก็ไปดูของป .ห้า นะครับ ถ้าน้อง มาดูตอนที่พี่ทำคลิปเสร็จแล้วนะครับ ก็น้องก็ไปดูได้นะครับ อยู่บทหลังๆครับ ของเล่มสองนะครับ เรื่องรูป รูปหลายเหลี่ยม ต่อจากเรื่องรูปสามเหลี่ยมนี่แหละครับ อ่ะโอเค ข้อต่อไป ข้อที่สาม สมาชิกชมรมวิทยาศาสตร์นำ ทำน้ำทำน้ำหมักชีวภาพได้หนึ่งร้อยสามสิบลิตร นะครับนำมาบรรจุขวดขวดละสามส่วนสี่ลิตรจำนวนสิบขวด น้ำหมักชีวภาพที่เหลือนำมาบรรจุขวดขวดละหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ลิตรจะบรรจุได้กี่ขวด น้ำหมักชีวภาพ ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสามสิบลิตร ทมทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยสามสิบลิตรนำมาบรรจุ นำมาบรรจุนะครับ สิบขวด ขวดละ สามส่วนสี่นะครับอ่า เสร็จแล้ว ที่เหลือทำไงครับ นำที่เหลือมาแล้วก็มาบรรจุ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ลิตรนะครับ ได้กี่ขวดครับ อ่าเสร็จแล้วก็ต้องหาหาว่าไอ้ ตอนแรกต้องหาก่อนว่าไอ้สิบขวดเนี่ย ขวดละสามส่วนสี่ลิตรเนี่ยมันเท่าไหร่ถูกไหมครับแล้วก็เอาทั้งหมด เอาทั้งหมดนะครับไปลบออกใช่ไหมครับ แล้วน้องก็เอาทั้งหมดนะครับไปลบออกใช่ไหมครับ ไปลบออกแล้วก็จะเหลือตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วน้องก็จะได้ตรงนี้มาใช่ไหมครับแล้วเอาตรงนี้มาทำไมครับมาหารด้วยเท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ลิตรนั่นเองใช่ไหมครับ แล้วน้องก็จะได้เท่ากับจำนวนขวดมานั่นเองนะครับ ตามที่โจทย์หานะครับอ่ะเราไปเริ่มทำ step แรกกันเลยหาก่อนว่าสิบขวดเนี่ย step แรกนะครับสิบขวดเนี่ย ขวดละสามส่วนสี่ลิตรเนี่ยคิด ได้ใช้ใช้น้ำหมักไปเท่าไหร่นั่นเองก็ จับคูณกันเลยครับสิบขวด ขวดละสามส่วนสี่นะครับก็สิบขวดคูณด้วย สามส่วนสี่นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ตัดกันตัดกันเหลือสองเหลือห้า เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ เหลือเท่าไหร่ครับ ห้า สามสิบห้า สิบห้าส่วนสองนั่นเองนะครับ ถูกไหมครับเหลือสิบห้าส่วนสองแล้วเอาอะไรครับ step ที่สองเอาหนึ่งร้อยสามสิบนะครับไปลบด้วยสิบห้าส่วนสองนะครับได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ เอาหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบนะครับไปลบด้วย พี่เขียนห่างๆหน่อยลบด้วยสิบห้า ส่วนสองนะครับได้เท่ากับเท่าไหร่ครับตัวนี้มันส่วนหนึ่งอยู่ใช่ไหมครับทำให้เป็นส่วนสองได้ยังไงครับก็คูณสองส่วนสองนั่นเองทีนี้พอคูณสองส่วนสองได้เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยสามสิบคูณสองได้สองร้อยหกสิบนะครับสองคูณหนึ่งเป็นสองได้ส่วนเท่ากันแล้วนะครับตัวใหม่เป็นสองร้อยหกสิบส่วนสอง สองร้อยหกสิบส่วนสองลบสิบห้าส่วนสองได้เท่าไหร่ครับ หกสิบลบสิบห้าเหลือสองร้อยสี่สิบห้าส่วนสองนั่นเองใช่ไหมครับ ศูนย์ลบห้าเหลือห้า ห้าลบหนึ่งเหลือสี่ สองลบศูนย์เหลือสองเพราะฉะนั้นเหลือสองร้อยสี่สิบห้านั่นเองเสร็จแล้วพี่บอกเอาไปทำไมนะ เอาไปหารต่อใช่ไหมครับหารด้วยอะไรครับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ใช่ไหมครับ หารด้วยหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ทีนี้หารด้วยหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่มันเป็นจำนวนค้าอยู่ทำให้เป็นอะไรครับ เศษเกินได้เท่าไหร่ครับ เศษเกินได้ห้าส่วนสี่นั่นเองนะครับเสร็จแล้วทำไงต่อครับ ก็หารนั่นเองหารทำไงสองร้อยสี่สิบห้าตัวตั้งเหมือนเดิม เครื่องหมายเปลี่ยนจากหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนได้สี่ส่วนห้านะครับก็ตัดทอนเลยสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ ห้า หนึ่ง ห้า ห้าหารสองร้อยสี่สิบห้าได้เท่าไหร่ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า เก้า สี่สิบห้า สี่สิบเก้านั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวล่างเหลือเศษหนึ่งนะครับต้องเขียนไหมไม่ต้องนะครับ แล้วข้างบนสี่สิบเก้าคูณสองได้เท่าไหร่ครับ เก้าสิบแปดหน่วยเป็นอะไรครับ ขวดนั่นเองนะครับเป็นคำตอบ อืม นะครับ นี่ครับ ไม่ยากเลยนะครับน้อง สู้ๆนะครับอ่ะข้อต่อไปกันเลยครับ แม่ค้าซื้อเห็ดหอมราคากิโลกรัมละหกร้อยบาท นำบรรจุใส่ถุงถุงละหนึ่งแสนสองกิโลกรัม จำนวนเจ็ดถุง ยังเหลือเห็ดหอมอีกแปดเศษสองส่วนห้ากิโลกรัมแม่ค้าซื้อเห็ดหอมมาทั้งหมดเป็นเงินกี่บาทโอ้โห ข้อนี้มันถามหลายขั้นตอนหลายคำถามมากนะครับ แต่ที่แน่ๆจากกี่คำถามก็แล้วแต่วาดรูปก่อนเลยครับ เขาให้หา เขาให้หาอะไรครับแม่ค้าซื้อเห็ดหอมมากี่กี่บาทเป็นเป็นจำนวนเงินกี่บาทนะครับแสดงว่าเขาต้องให้หาอะไรก่อนครับ จำนวนเห็ดหอมใช่ไหมครับ เห็ดหอมทั้งหมดนะครับ เห็ดหอมทั้งหมด เท่ากับ เท่าไหร่หน่วยเป็นกิโลกรัมด้วยนะครับกี่ หน่วยที่เขาให้หาก็คือเห็ดหอมทั้งหมดกี่กิโลกรัมนั่นเองโดยที่ถ้าเราได้กิโลกรัมแล้วกิโลกรัมมาแล้วคูณด้วยอะไรครับ คูณด้วยหกร้อยบาท ครับ อ่ะ นะครับประมาณนี้เสร็จแล้วเขาบอกว่านำมันบรรจุใส่ถุง แล้วยังเหลือแสดงว่าอันนี้คือบรรจุใส่ถุงนะครับ อันนี้เหลือนั่นเองนะครับ เขาบอกบรรจุใส่ถุงเจ็ดถุงถุงละหนึ่งส่วนสอง ใช่ไหมครับนำมาบรรจุใส่ถุงถุง นำมาบรรจุใส่เจ็ดถุง ถุงละเท่าไหร่ครับ ถุงละหนึ่งส่วนสอง เจ็ดถุงถุงละหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับแล้วยังเหลือเท่าไหร่ครับ แล้วยังเหลืออยู่เท่าไหร่ครับเหลือ เหลืออยู่แปดเศษสองส่วนห้านั่นเองนะครับแสดงว่าข้อนี้ต้องทำยังไงครับ ข้อนี้น้องก็ต้องหามาก่อนว่าตรงนี้ ไอ้เจ็ดถุงถุงละหนึ่งส่วนสองเนี่ยมันเท่าไหร่เสร็จแล้วเอามาบวกอะไรครับเอามาบวกด้วย เอามาบวกด้วยอะไรครับ แปดเศษสองส่วนห้าก็คือบวกด้วยตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะได้เป็นอะไรครับ เราจะได้เป็นเห็ดหอมทั้งหมดนั่นเองนะครับ ใช่ไหมแล้วก็เอาจำนวนเห็ดหอมไปคูณหกร้อยน้องก็จะได้คำตอบมานั่นเองอ่ะ อันดับแรกคิดเลยเจ็ดถุง เจ็ดถุงถุงละเท่าไหร่ครับถุงละหนึ่งส่วนสองนั่นเองได้ทั้งหมด กี่กิโลกรัมละ ถุงละหนึ่งส่วนสองอันนี้หน่วยเป็นกิโลนะครับถุงละหนึ่งส่วนสองกิโลกรัมเจ็ดถุงเพราะฉะนั้นเจ็ดถุงใช้ไปเท่าไหร่ครับเจ็ดคูณหนึ่งส่วนสองได้เท่าไหร่ครับ ก็เอาเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดส่วนสอง หน่วยเป็นกิโลกรัมนั่นเองแสดงว่าครั้งแรกใช้ไปเจ็ดส่วนสองครั้งที่สองใช้ไป อ่าไม่ใช่ครั้งที่สองใช้ไป หลังจากนั้นมันจะเหลืออยู่แปด สองส่วนห้านะครับเก้า เจ็ดเศษหนึ่งส่วนสองบวกด้วยแปดเศษสองส่วนห้านะครับแปดเศษสองส่วนห้าทำให้เป็น เศษเกินโดยที่เอาแปดคูณห้าได้สี่สิบทดที่สองเป็นสี่สิบสองส่วนห้านะครับ กิโลกรัม ก็จะได้จำนวนเห็ดหอมทั้งหมดออกมาทีนี้ สองกับห้าคอรนอของมันคือ สิบนั่นเองนะครับคอรนอ ตรงนี้ต้องคูณด้วยอะไรครับ ตัวนี้ต้องคูณด้วยอะไรครับคูณด้วยห้าใช่ไหมครับตัวนี้ต้องคูณด้วยอะไรครับตัวนี้ต้องคูณด้วยสองแล้วก็จับมาทำไมกันครับจับมาบวกกันนั่นเอง ตัวใหม่เป็นเท่าไหร่ครับ ดูส่วนก่อนครับส่วน สองคูณห้าได้เท่าไหร่ครับสองคูณห้าได้สิบ ห้าคูณสองได้เท่าไหร่ครับห้าคูณสองก็ได้สิบแสดงว่าส่วนเป็นสิบแน่นอนแล้วห้าคูณเจ็ดได้เท่าไหร่ครับ สามสิบห้าเครื่องหมายบวกนะครับสี่สิบสองคูณสองได้เท่าไหร่ครับแปดสิบสี่นั่นเองได้เท่ากับเท่าไหร่ครับสามสิบห้าบวกแปดสิบสี่นะครับ สามสิบห้า บวกด้วย แปดสิบสี่ ได้เท่าไหร่ครับ ห้าบวกสี่เป็น เก้า นะครับ ถูกไหม แปดบวกสามเป็น สิบเอ็ด ได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ได้ สิบเอ็ด ส่วน ได้ หนึ่งร้อยสิบเก้า ส่วน สิบ นั่นเองนะครับ แล้วยังไงต่อครับ หนึ่งร้อยสิบเก้า ส่วน สิบ เนี่ยคือจำนวนอะไรครับ หน่วยเป็นกิโล นั่นคือจำนวนเห็ดหอมทั้งหมดนะครับ ตัวนี้คือจำนวนเห็ดหอมทั้งหมด นะครับ แล้วพี่บอกว่าพอได้จำนวนเห็ดหอมทั้งหมดมา แล้วทำไงต่อครับ คูณด้วย หกร้อย คูณด้วย หกร้อย นั่นเองนะครับ อ่า คูณด้วย หกร้อย ได้ยังไงต่อครับ เอา สิบ ตัด หกร้อย สิบ หาร สิบ ได้ หนึ่ง สิบ หาร หกร้อย ได้ หกสิบ น้องก็เอา หนึ่งร้อยสิบเก้า คูณด้วย หกสิบ นั่นเอง ก็เอา หนึ่งร้อยสิบเก้า คูณ หก เลยครับ หกคูณเก้าได้ ห้าสิบสี่ ใส่ สี่ หก เก้า ห้าสิบสี่ ใส่ สี่ ทด ห้า หก หนึ่ง หก ทดอีกห้าเป็น สิบ หก หนึ่ง หก ทดอีกห้าเป็น สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง ทด หนึ่ง หก หนึ่ง หก ทด หนึ่ง เป็น เจ็ด เจ็ดร้อยสิบสี่ นะครับ เจ็ดร้อยสิบสี่ ได้ เจ็ดร้อยสิบสี่ แต่ตรงนี้มันมีศูนย์อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เพิ่มศูนย์เข้าไปอีกตัวหนึ่ง ก็กลายเป็น เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เพราะฉะนั้นตอบครับ ตอบอบตอบ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ หน่วยเป็น บาทนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบ ตอบตรงนี้นะครับ ข้างล่างนี้นะ ตอบ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ หน่วยเป็นบาทนั่นเอง อ่ะ ได้นะครับ ต่อไปข้อห้าครับ นิชาซื้อทุเรียนผลหนึ่งหนัก สามเศษสามส่วนห้า กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และซื้อแตงโมอีกผลหนึ่งหนัก สองเศษเจ็ดส่วนสิบ กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท นิชาต้องจ่ายเงินซื้อทุเรียนและแตงโมกี่บาท คิดยังไงครับ ทุเรียนหนึ่งผล ราคาผลละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แต่ผลนี้หนักเท่าไหร่ครับ เอากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แต่ตัวนี้หนักเท่าไหร่ครับ สามเศษสามส่วนห้า ก็จับ สาม ขอเป็นสีก่อน ก็จับ สามเศษสามส่วนห้านะครับ คูณด้วยเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะครับ ตัวแรกนะครับ อันนี้คือ ทุเรียน ทุเรียน อันนี้แตงโม แตงโมก็คิดเหมือนกันครับ แตงโม แตงโมก็ หนักเท่าไหร่ครับสองเศษเจ็ดส่วนสิบนะครับ คูณด้วยเท่าไหร่ครับ ราคากิโลกรัมละสี่สิบบาทนั่นเองนะครับ ได้ยังไงต่อครับทำให้เป็นเศษเกินเลยครับ สามเศษสามส่วนห้า สาม ห้าสิบห้าตัวที่สามเป็นสิบแปดส่วนห้านะครับ คูณด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วเท่ากับเท่าไหร่ครับ เอาห้าตัดเลยครับห้า ห้าหารห้าได้หนึ่ง ห้าหารหนึ่งร้อยยี่สิบได้ ยี่สิบสี่นั่นเอง ข้างล่างส่วนเป็นหนึ่งแล้วไม่ต้องเขียนมานะครับ จับคูณกันเลยครับ สิบแปดคูณยี่สิบสี่ได้เท่าไหร่ครับ แปด สี่ สาม สอง สี่ สอง ได้สาม สี่ สามเป็นเจ็ดนะครับ สิบแปดคูณสองได้สามสิบหกนะครับ ลบกัน อ่ะ บวกกัน ได้สอง ได้สาม ได้สี่ร้อย อันนี้ได้สี่ร้อยสามสิบสองบาทนั่นเองนะครับ ราคาแตงโม เอ้ย ไม่ใช่ราคาสับ เอ้ย ราคาทุเรียน เสร็จแล้ว อ่ะ มาดูแตงโมบ้าง แตงโมทำให้เป็นเศษเกิน สองเศษเจ็ดส่วนสิบ ก็คือ สองคูณสิบ เป็นยี่สิบ ตัวเจ็ดเป็นยี่สิบเจ็ด ส่วนสิบ คูณด้วยเท่าไหร่ครับ คูณด้วยสี่สิบ นั่นเอง แล้วเท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบหารสิบได้หนึ่ง สิบหารสี่สิบได้สี่ ส่วนเป็นหนึ่งแล้วไม่ต้องเขียนมานะครับ เอาสี่ไปคูณยี่สิบเจ็ดเลยครับ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ใส่แปดตัวสอง สี่ สอง แปด ทบที่สองเป็นสิบ หนึ่งร้อยแปด นะครับ หน่วยเป็นบาทนั่นเอง เสร็จแล้วเขาถามว่าอะไรครับ นิชาจ่ายเงินซื้อแตงโมและทุเรียน อันนี้ราคาทุเรียน นี่ราคาแตงโม จับทำไมกันเลยครับ บวกกัน ได้เท่าไหร่ครับ แปดบวกสองเป็นสิบ ใช่ไหมครับ สามทบหนึ่ง สามบวกศูนย์ได้สามทบหนึ่งเป็นสี่ สี่ หนึ่งเป็นห้า ตอบ ห้าร้อยสี่สิบ บาท เป็นคำตอบนั่นเองครับ ใช้เงินสองอย่างรวมกัน ห้าร้อยสี่สิบ บาท เพื่อซื้อทุเรียนและแตงโมนะครับ อ่ะ ผ่านนะครับ ข้อสุดท้ายแล้ว ข้อที่หกแล้วนะครับ ของแบบฝึกหัด สองจุดเจ็ด นะครับ ปัจจุบันแก้มอายุ ยี่สิบ ปี อีก สี่ ปีข้างหน้า ปู่จะมี อายุ เป็น สามส่วนสี่ เท่าของอายุแก้ม ปัจจุบันปู่มีอายุกี่ปี อ่า ข้อ ข้อแบบนี้นะครับ มัน อ่า ถ้าข้อเรื่องพวกเนี้ยมันชอบเอาไปออกสมการนะ แต่มันก็มาออกเศษส่วนได้ แล้วโจทย์ โจทย์พวก โอเน็ต อะ โจทย์พวกสอบเข้าอะ ชอบเอาไปออกด้วย อ่ะ ลองดูแล้วกันไม่เป็นไรนะครับ ดูนะครับ พี่จะแยกเป็น พี่จะแยกเป็นสี่ช่องก่อนนะครับ พี่จะแยกเป็นสี่ช่อง ช่องนี้พี่ให้เป็นปัจจุบัน ช่องนี้พี่ให้เป็นปัจจุบันนะครับ ช่องนี้ให้เป็นสี่ปีข้างหน้า แล้วก็พี่แบ่งครึ่งข้างบน ข้างบนเป็นแก้ม อันนี้เป็นเท่าไหร่ครับ อันนี้เป็นใคร อันนี้เป็นปู่นะครับ เขาบอกว่าปัจจุบัน ดูนะ ปัจจุบัน แก้มอายุเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ ปี ใช่ไหมครับ ปัจจุบันแก้มอายุ ยี่สิบ ปีตามที่โจทย์บอกเลยนะครับ เขาบอกอีก สี่ ปีข้างหน้าปู่จะมีอายุเป็นสามเศษหนึ่งส่วนสี่เท่าของอายุแก้มนะครับ ปัจจุบันอีก สี่ ปีข้างหน้า อ่ะ อีก สี่ ปีข้างหน้าแก้มจะอายุเท่าไหร่ก่อน อีก สี่ ปีข้างหน้าแก้มจะมีอายุเท่าไหร่เอ่ย ก็ ยี่สิบสี่ ไง ใช่ป่ะ ก็ ยี่สิบ บวก สี่ นะครับ ยี่สิบ บวก สี่ เป็น ยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้โจทย์บอกมานะครับ แล้วปู่ แล้วอีก สี่ ปีข้างหน้าเนี่ย แก้มอายุ ยี่สิบสี่ ปู่จะมีอายุเป็น สามเศษหนึ่งส่วนสี่ เท่าของแก้ม หมายความว่ายังไงครับ ปู่จะมีอายุเป็น สามเศษหนึ่งส่วนสี่ เท่าของแก้มก็ สามเศษหนึ่งส่วนสี่ เท่าของแก้มของคือเครื่องหมายคูณ คูณด้วยเท่าไหร่ครับ คูณ ยี่สิบสี่ นั่นเอง ใช่ไหมครับ แล้วโจทย์ถามว่าปัจจุบัน ปัจจุบันปู่มีอายุกี่ปีนั่นคือแสดงว่าอันนี้ช่องนี้โจทย์โจทย์ถามหาช่องนี้นั่นเองนะครับ ใช่ไหมโจทย์ถามหาช่องนี้ ทีนี้เราจะหาช่องนี้ได้เราต้องหาช่องนี้ก่อนถูกไหมสามเศษสามส่วนสี่ สามเศษหนึ่งส่วนสี่ของยี่สิบสี่นะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ คูณเลยครับ สามเศษหนึ่งสี่ สี่ สามสิบสองถึงหนึ่งเป็นสิบสามส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ ส่วนด้วยสี่คูณด้วยเท่าไหร่ครับ คูณด้วยยี่สิบสี่นั่นเอง ตัดกันเลยครับ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หก ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ส่วนเป็นหนึ่งแล้ว สิบสามคูณหกได้เท่าไหร่เอ่ย หก สาม สิบแปด เจ็ด แปด ตัวหนึ่ง หก หนึ่ง หก ตัวหนึ่งเป็นเจ็ด แสดงว่าปัจแสดงว่าปู่ช่องนี้อายุ เจ็ดสิบแปด ปีนั่นเองนะครับ ช่องนี้นะ คือช่องที่เป็น สี่ ปีข้างหน้าถูกไหม แล้วเขาถามว่าปัจจุบัน ปัจจุบัน ปัจจุบัน ปัจจุบันปู่อายุกี่ปีครับ ก็เอา เจ็ดสิบแปด ลบ สี่ ได้เท่ากับ เจ็ดสิบสี่ ปีนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ ตอบแล้วครับ เป็นไงครับ ข้อนี้นะครับ ถ้าเจอโจทย์ ถ้าเจอโจทย์แนวแนวนี้นะครับ ประมาณอย่างเงี้ย อีกสี่ปีข้างหน้า นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย อีกกี่ปีจะมีอายุอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดคล้ายๆแบบนี้นะครับ เป็นข้ออ่าเป็นแบบฝึกหัดที่ดีเลยนะครับ ข้อนี้ เพราะเพราะว่าโจทย์โจทย์โจทย์สอบเข้าโจทย์สอบเข้ามหนึ่งโจทย์โอเน็ตอะไรเงี้ยชอบเอาไปออกนะครับ โจทย์สอบแข่งขันก็มีนะครับ โจทย์ชอบเอาแบบนี้ไปออก แต่มันจะเอาไปโยงกับเรื่องอื่นด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่เรื่องเศษส่วนอย่างเดียวที่เอาไปโยงกับเรื่องสมการเรื่องนู่นนี่นั่นนะครับก่อนวิธีคิดก็คล้ายๆแบบแบบนี้นะครับโอเคหมดแล้วนะครับสำหรับแบบฝึกหัดที่ สองจุดเจ็ด นะครับ ก็นะครับ ฝึกทำแบบฝึกหัดนะครับ เดี๋ยวยังมี สองจุดแปด อีกนะครับ สองจุดเก้า สองจุดสิบ น่าจะถึงแค่ สองจุดสิบ นะครับ ก็ยังมีโจทย์ที่เป็นเศษส่วน โจทย์ปัญหาเศษส่วนให้ทำอีกนะครับ หลายข้อนะครับ ฝึกทำให้ได้นะครับ ทำเยอะๆเลยนะครับ ทำไม่ได้ก็ทำจนกว่ามันจะได้นะครับ ก็พี่ก็เป็นกำลังใจให้น้องนะครับ สู้ๆ แล้วก็สำหรับแบบฝึกหัดที่ สองจุดเจ็ด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับแล้วก็คลิปหน้ามาเจอกันแบบฝึกหัดที่ สองจุดแปด นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ